ก็เปิดเพลงนะปะเนี่ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดไก่หยังอ้ายมีเมนูหยังเกาะ
ไก่ย่างครับกำลังหมักไก่
ไก่ย่างนะคะ กำลังหมักนะคะ ทุกคน
ใส่เกลือ
มีอะไรบ้างคะในนี้รากผักชีกระเทียมพริกไทย
เกลือ
พริกไทยดำพริกไทย
เกลือ เกลือเอาป่ะ
พริกไทยขาวพริกไทยดำ
เกลือไม่ต้องใช่ไหม
อืม
เกลือไม่ต้อง
ตำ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 
อร่อยไม่ซ้ำครับจำสูตรไม่ได้
<laughs> อันนี้ก็มีหยังผงนัว
รสดีครับผม
รสดีตะไคร้
รสดีแล้วก็กระเทียม กระเทียมปั่น
จักตัวก็ไอ้สองเลยบ่
สองตัว
สองตัวนะคะ ทุกคนเขาจะไปย่างกันนะคะ เดี๋ยวรอตำเครื่องเสร็จแล้วเราจะมาหมักด้วยกันนะคะ เครื่องปรุงมาเพียบ
หอมละ
หอมแล้วหอมแล้ว
หอมรากผักชีเลย
ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างสูตรคุณขวัญนะคะ อันนี้คือ
นี่ครับเครื่องที่ตำหมักไว้นะครับ
เครื่องมัน เอาคุกๆไปเนี่ย ดูเชฟเราทำนะคะทุกคนพริกไทยดำเหนาะ
เดี๋ยวครับ ทำร้ายร่างกายสัตว์อีกก่อน
อืมต้องติ้มติ้มติ้มให้มันเป็นหู หมักไว้กี่ชั่วโมงบ่เนี่ย
ห้าโมง
ห้าโมงยังย่างบ่
ห้าโมงย่าง
โอ้หมักไว้
มักเลย
หลายชั่วโมงอยู่เลยเนาะสองสาม
สองสามชั่วโมง
สองสามชั่วโมงนะคะ ทุกคนรอมันเข้าเครื่องนะคะ ก็ปรุงนะคะ ตามใจเรานะคะรสดีอะไรบ้างพี่ขวัญน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
เกลือ
พริก
น้ำตาลใส่ไหม
ไม่ใส่มีพริกไทยดำพริกไทยขาว รากผักชี
เออ เดี๋ยวเราหมักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทีนี้ก็จะใส่น้ำมันหอยใช่ไหมคะใส่ลงไปเลยไหม
แล้วใส่ลงไป
หมักไก่ด้วยกันนะคะหมักไก่นัวๆนะคะทุกคน
เลย
นี่นี่ สูตรเด็ดนะคะ สูตรเด็ดหมักหมักสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะคะ มันจะซึมเข้าเนื้อนะคะ ทุกคน เติมน้ำมันหอยเข้าไปนะคะ หมดขวดแล้วมั้งน่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย เดี๋ยวรอรอไปกินตอนย่างตอนเย็นนะทุกคนทีนี้หมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วใช่ไหม คั้นคั้นคั้น
เกลือไม่ต้องน้ำปลาไม่ต้องเพราะว่ามือเราเค็มอยู่แล้ว
โอเค <laughs> มือเราเค็มอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปรอกินด้วยกันตอนมันย่างตอนเย็นนะคะ มาย่างตอนเย็นค่ะ สองสามชั่วโมงค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ โอเค
พี่น้อง
นี่ละจ้าพี่น้องจ้า
พี่น้องอีกแล้ว
ที่เฮาหมักไว้ <laughs> เอาอีกแล้วอีกแล้ว ไก่ที่หมักไว้ตอนนั้นนะคะ ทุกคนเนี่ยก็เอามาย่างแล้วจ้าพี่น้องจ้า
ดูดูฝีมือฝีมือคนหมักทางนู้นด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วฝีมือคนหมัก อันนี้ฝีมือคนย่างไม่ยังเทพมันใหม่บัดนี้ ฮะ
จากควันว่ามันใหม่เล็กว่าท่าน
บ่โอ้เอาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องก็แล้วสิเริ่มเหลืองใหม่ในจักหน่อยบัดนี้
สิเหลือแต่วิญญาณได้บ่เนี่ย
โอ้
โอ้ติดล่ะ
เอาเหลืองเหลืองพี่น้องเหลือง โอ้ยเป็นตาแซ่บแถวว่า
มาเด้อมาเด้อครับ
สูตรหมักคุณทวนชัยนะคะแผนกย่างคุณสายันนะคะ
เออ
นี่นะคะ ทุกคนไก่ย่างที่ย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสับเรียบร้อยแล้วค่ะ
เจ๊เกี้ยง
อย่างเผ็ดอย่างแซ่บ
มาหน่อยมามาหน่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปลาร้าดิบไม่กิน
ตำบักฮุงนะจ๊ะเนาะพี่น้องมาได้จ้ากินเนี่ยมึงอร่อยไหมคะ
อันนี้บริษัทปลาร้าดินั่นเดี๋ยวใส่นั่นนะ
อร่อยค่ะแซ่บแซ่บแซ่บหลาย
แซ่บแซ่บหลายนะคะ
ใส่ใส่ปลาร้าขวด
ไก่ย่างนะคะ ทุกคน
ใส่ปลาร้าขวดใส่ปลาร้าดิบแต่ตอนเราก็ใส่มาแล้ว
ที่หมักเป็นตัวตัวตอนนี้สับละเอียดแล้วค่ะ มาไม้เกี้ยง อ่ะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดมาเลยแก้งแซ่บ
อ่ะ
สีมันสีมัน สีมัน
แซ่บหลาย
กินแล้วแซ่บหลาย
แซ่บหลายกินหลายแซ่บหลาย อร่อยอร่อยนะคะ ทุกคนมาค่ะทานด้วยกัน
วันนี้ฝัน
เผ็ดแต่อร่อยใช่ไหมคะ
จิ้มแจ่วจิ้มแจ่วไม่ค่อยเผ็ด แต่อันนี้เผ็ดส้มตำเผ็ด
เอ็มเอ็มเบียร์อะไรดิ
เอิ้นหน่อยเดียว
ซีดซาดกันนะคะซีดซาดกัน
เอิ้นเบียร์หน่อย
ใครจะไปเอิญเนี่ย
จ้าทุกท่านคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
ขอสุดท้ายลูก
ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเขายับมาหาเสียง